สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง TINY Recipe ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสาคูไส้หมูทานกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีกระเทียมสับนะคะ 50 กรัมค่ะ หอมใหญ่สับ 250 กรัมค่ะ หมูบด 400 กรัมนะคะ ไชโป๊สับ 500 กรัมค่ะ เราจะใช้แบบเค็มนะคะ หรือแบบที่เขาสับไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะ น้ำตาลปี๊บ 500 กรัมค่ะ ถั่วลิสงคั่วป่น 300 กรัมนะคะ คั่วเองจะดีที่สุดนะคะ เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ นำน้ำมันพืชใส่ลงไปประมาณ 50 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยกระเทียมสับของเราเลยนะคะ เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆจนหอมดีนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยหอมใหญ่สับเลยค่ะ ผัดหอมใหญ่กับกระเทียมให้เข้ากันนะคะ จนหอมใหญ่ของเราสุกได้ที่นะคะ เมื่อหอมใหญ่ของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ให้ตามด้วยหมูบดเลยค่ะ ใช้ตะหลิวยีหมูบดให้กระจายตัวออกจากกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่หมูบดเขาจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนใหญ่นะคะ จากนั้นก็ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนหมูของเราสุกนะคะ เมื่อหมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นไชโป๊สับลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการผัดให้เขาเข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาผัดสักพักหนึ่งเลยนะคะ ผัดให้เขาหอมให้ไชโป๊สุกนะคะ เมื่อผัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ในคลิปจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพราะเขาจะมีความหอมมากกว่านะคะ จากนั้นก็ทำการใช้ตะหลิวสับให้น้ำตาลละลายค่ะ สับแล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อน้ำตาลเขาละลายแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำเฉาะแฉะแบบนี้เลยค่ะ ก็ให้เราทำการผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่เป็นถั่วลิสงคั่วป่นลงไปค่ะ แล้วก็ทำการผัดให้เขาเข้ากันนะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะคะ เพื่อที่จะผัดให้เขาแห้งเลยนะคะ แห้งจนเราสังเกตได้ว่าเราสามารถปั้นได้นะคะ แห้งประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ พักเขาเอาไว้ให้เย็นนะคะ พักให้เย็นก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เย็นเนี่ยเราจะปั้นไม่ได้นะคะ มันจะลวกมือนะคะ เมื่อเขาเย็นได้ที่แล้วนะคะ ปั้นได้แล้วเราก็จะมาทำการปั้นไส้รอเลยค่ะ ไส้ของเราจะปั้นลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เซนนะคะ ประมาณ 2 เซนก็พอแล้วค่ะ เวลานำไปปั้นกับสาคูจะได้ขนาดพอดีคำนะคะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของสาคูนะคะ เราจะใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กนะคะ สีขาวค่ะ หรือใครจะใช้เป็นสีเขียวก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ผสมสีขาวไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่เขาจะไม่เขียวปีจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำน้ำสะอาดนะคะ น้ำดื่มนะคะ มาแช่เลยค่ะ ใส่ให้ทั่วเม็ดสาคูนะคะ เราจะรอให้สาคูนะคะ เขาดูดซับน้ำเข้าไปให้เขานุ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะปั้นง่ายนะคะ แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจาก 15 นาทีแล้วเราก็มาทำการสะเด็ดน้ำเลยค่ะ เราจะสังเกตได้นะคะว่าเม็ดสาคูของเราเริ่มนุ่มขึ้นแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะปั้นได้แล้วค่ะจากนั้นเราก็มาทำการปั้นเลยนะคะ นำสาคูมาแบแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำการห่อให้มิดชิดนะคะ เราจำเป็นต้องห่อให้มิดชิดนะคะ อย่าให้ไส้แลบออกมานะคะ เพื่อที่เวลาที่เรานำไปนึ่งเนี่ย เขาจะได้ไม่แตกนะคะ ไส้จะได้ไม่ทะลักออกมานะคะ แต่อย่าห่อหนาจนเกินไปนะคะ มันจะดูไม่สวยงามนะคะ ห่อบางๆก็พอ แต่ว่าให้มิดชิดค่ะ เราก็จะทำการห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ นำใบตองมารองที่ซึ้งแบบนี้นะคะ ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็วางไว้เว้นช่องรูให้มีไอน้ำขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะ จากนั้นก็นำสาคูที่เราปั้นเอาไว้นะคะ มาเรียงในซึ้งเลยค่ะ เราจะเรียงห่างๆกันนะคะ เพื่อที่เวลาที่เขาสุกเนี่ย เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ เราก็ทำการวางสาคูไปให้เต็มซึ้งเลยค่ะ แล้วก็นำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งบนน้ำเดือดแบบนี้เลยนะคะ วางลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการปิดฝานะคะ เราจะใช้เวลานึ่งไม่นานนะคะ เพราะว่าสาคูเขาสุกเร็วนะคะ ใช้เวลานึ่งแค่ประมาณ 5 นาทีก็พอแล้วค่ะ เมื่อนึ่งครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาจัดใส่จานให้สวยงามแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ สาคูไส้หมูของเรานะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ